คือผมไม่รู้ว่าผมต้องแปลเกมนี้ว่าอะไร คือมันแปลว่า Rotwick จริงๆคำว่า Rotwick เนี่ยน่าจะไม่มีความหมายนะฮะ แต่ว่าคำว่า Wick เนี่ย ผมว่าน่าจะแปลว่า สิ่งชั่วร้ายอะไรนะ ประมาณนั้น เพราะว่าคำว่า wicked น่าจะแปลว่าสิ่งชั่วร้าย ส่วนคำว่า rot ก็คือเน่า เพราะงั้น สิ่งชั่วร้ายที่มัน เน่าเสียเหรอ เขาบอกว่าไอ้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันมาจากภายในหมอกเมื่อหลายหลายคืนก่อน ก็เป็นสิ่งที่เขาโยนรวมกันนะฮะไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับสำหรับเกมนี้เขาทำเป็นเกมแจมสำหรับกลุ่มเพื่อนเท่านั้น ซึ่งผมไปเจอใน map ที่ชื่อว่า Surreal Game Finder นั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะมีอะไรบ้าง ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Rotwick นั่นเองนะครับ โอเค ผมไม่รู้ว่ามีอะไรต้องทำอะไรแล้วรูปข้างบนนี้มันคืออะไร แต่ผมรู้สึกว่าบางทีมันก็แอบน่ากลัวอยู่ ซึ่ง Objective เกมนี้ไม่บอกไม่มีอะไรบอกเปิดเสียงก่อน สะท้อนด้วย โอเค เริ่มเลย วิ่งนะฮะ วิ่งได้กด shift ได้ แสดงว่าต้องมีระบบวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ตามเส้นทางตัวนี้ไปนะครับ วิกเน่าวิกเน่าเอ๊ะ enter building one อุ๊ storage นะฮะ ห้องเก็บของที่หนึ่ง อะไรอะเหมือนทิชชู่อ๋อแบตเตอรี่โอ้กด E ต้องกด E ค้างด้วยนะฮะ โอ้แบตเตอรี่นี่ อันนี้อะไรเอ่ย ตอนแรกจะบอกกระปุกออมสิน นี่ตะเกียงนะฮะ นี่ต้องมีประโยชน์แน่ เออมันลดลงเรื่อยๆฮะ ปิดก่อน อ๋อเพิ่ม มีเพิ่มนะฮะ แสดงว่า เราต้องได้เก็บ เสียงแม่งสะท้อนจัด เราน่าจะได้เก็บแบตไปใช้นะฮะต้องก็ไม่มืดดีหว่าทำไมไม่มืดต้องใช้แบตล่ะ ไหนดูซิที่นี่มีอะไรเอ่ย เอามีแบตนะฮะ เก็บเลยแล้วกัน มืดจริงนะ เดี๋ยวลองปรับภาพดูก่อน โอเค ภาพต่ำภาพสูงไม่มีผลต่อ แสงในเกมนี้นะ ผมรอไฟขึ้นก่อนไหม หรือเราวิ่งได้นี่หว่า อะไรอะปุ่ม gate button นะฮะ gate กำแพงอะ ผมรอชาร์จไฟก่อน ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ที่นี่เหมือนจะปลอดภัยอยู่นะฮะ ถ้ามีอะไรผมก็จะจ้องไว้ที่ตรงนั้นรอแล้วกัน รอแบตเต็มก่อนได้ไหม สักประมาณ20 18ก็ได้เดี๋ยวผมออกไปอ่ะ ประมาณ18แล้วกัน ผมจะออกไปละ เราเก็บแบตทำไมในเมื่อแบตเรามันก็20อยู่ดีป่าวะอุ้ยอุ้ยตกใจ ตกใจฮะ โห วิ่งไล่เหรอ เอาแต่เข้าใกล้ไม่ได้ปะ เรามีไฟเปล่ามันเลยเข้าใกล้ไม่ได้ปะวะ ใช่ไหม ใช่ไหมบอกผมทีเราไม่มีไฟเนาะ มันทำไมไม่เข้าใกล้เราโดยตรงวะทำไมถึงต้องเดินเอียง เดี๋ยวผมปิดไฟวิ่งอ่ะผมวิ่งได้ไม่จำกัดไงผมจะรออะไรอะน้อง ไอ้นั่นป่ะ Rotwick อันนั้นน่าจะคือ Rotwick แหละ ที่เขาเรียกกัน แก๊งรากเน่าฮะ <laughs> ชั่วเน่าเน่าชั่ว โอเคเข้าได้ไหม complex เข้าไม่ได้ชิบหายแล้วทำไมล่ะ อ๋อมันเข้าใกล้เราไม่ได้ถ้าเรามีไฟใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมมันเดินอ้อมไฟฮะมันเดินอ้อมแสงครับ อาจจะต้องมาเข้า building หนึ่งไหมหรือยังไง อันนี้คือที่ที่เราต้องไปเนาะใช่ไหมบอกผมที อ๋อโอเคถูกต้อง อย่ามาใกล้ผมมีนี่ โอเคมันไม่ตามใช่ไหมบอกผมทีอ๋อเรากดเปิดนี่แล้วมันเปิดไฟมันเปิดอยู่แล้วปะวะ โอเคไฟน่าจะเปิดอยู่แล้ว โอ้โคมไฟเหลือ10เลย ทำไมผมเข้าตึกไม่ได้ล่ะ นั่นสิทำไมผมเข้า complex ไม่ได้วะ ทั้งที่ผมกดเปิด gate แล้วหรือมันเลยเป็น gate ในบ้านนั้นเดี๋ยว แป๊บนึงนะ อุ้ยอย่าตามนะตามได้วิ่งไม่ทันนะดิ แม่เอาแบบตัวละครที่วิ่งไวได้ผมวิ่งยาวเลยน้องแต่มันจะตามมาดักหน้าตึกได้นะฮะนั่นปัญหาของเรา ผมว่าตึกเนี้ยต้องมีประเด็นเราต้องเข้าไปอีก หรือเราไม่ควรถือตะเกียงตอนกดหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้เลย โอเคทางนี้อ๋อตรงนู้นมีอะไรฮะ ตรงนู้นน่าจะเป็น gate ปะ โอ้ใช่อ๋อ complex น่าจะได้เข้าทีหลัง เอ๊ะไม่ใช่ เก็บแบต ไว้ทำอะไรเอ่ย หรือว่าเราเอาแบตไปใส่ให้ครบหรือเปล่า อันนี้บ้านเราเนาะ เอ้ยเข้าบ้านก็ทุเรศแล้วนะ วิ่งเข้า safe zone คนอื่นได้อะโอเค บ้านเราไม่มีอะไรฮะ แม่งไงพวกรากเน่า จะบอกว่าผมต้องวิ่งไต่ขอบ map ไปอะดูว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ก็ไม่มีนะไม่มีไฟไม่มีอะไรทั้งนั้น อย่า warp ได้นะ แต่หัวแนว แต่หัวแนวอยู่นั่นแหละแต่หัวแนว คือเราแบตไปทำอะไรวะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูขอบนี้ฮะถ้าไม่มีก็เข้า building 2เลยแล้วไปกดปุ่มใหม่ผมว่านี่มี เอ๊ะทำไมเราถึงต้องหาของ อันนี้มีอะไรอันนี้อีกแล้วแบตเตอรี่อีกแล้ว โอ้แบตเตอรี่นี่ อย่านะเว้ยแก๊งรากเน่ามีไฟนะเว้ย เข้าไงโอเคเข้าเลยผมว่าไอ้สองอันเมื่อกี้อาจจะเป็นตัว test เขาไม่รู้จะวางไว้ไหนเปล่าเลยวางไว้ตรงนี้ มากด ไฟมันเปิดติด อยากรู้จังเลยว่าทำอะไรได้ พอเดินออกไปเจอชัวร์เดี๋ยวเปิดไฟทิ้งไว้ก่อน อยากรู้จังเลยว่าไปเปิดอะไรใช่ไหม รากเน่ารากเน่าอยู่ไหน อยู่ไหนศัตรูผมอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเควิ่งยาว ไม่เป็นไรไฟช่างไฟฉายแสดงว่าผมไม่ควรถือ lantern กดแน่เลย นี่ ผมว่าเข้าได้ชัวร์ เข้า complex ได้ฮะ ตรงนี้อาจจะท้าทายแล้วก็ยากกว่าแต่ก่อน ผมรู้สึกว่าเกมนี้ทำ sound design น่ากลัวอยู่เฮ้ย สิ่งรอบๆตัว มัน ดู ผิดแปลกไปสำหรับคุณ รู้สึกได้ถึงเอ้ยเฮ้ยเอารออะไรเอาวิ่งดิ รู้สึกได้ถึง sense มี sense อะไรบางอย่างนะฮะ โหรออะไรฮะ วิ่งยาวฮะ ป๊าดทางอยู่ไกลเพราะไอ้นี่ก็ วิ่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆฮะ วิ่ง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  เออทางอยู่ไกลอยู่ เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ รู้สึกว่ามันไกลจังวะ ล็อกก็ไม่ขึ้นแต่เกมเขาทำดีจริงนะผมไปสุ่มเจอเนี่ย โห Surreal Game Finder แม่งทำพิษจัด อย่าวิ่งติดกำแพงนะอันนี้คือสุดกำลังแล้วนะ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว ปล่อยผมไป โอ้วิ่งยาวมากเลยนะ ทำทางแบบไกลสุดลูกหูลูกตาแล้ววิ่งอยู่กับที่ป่ะเนี่ย รู้สึกเหมือนวิ่งอยู่กับที่เลย ประตูมันต้องใหญ่มากแน่ๆคุณผู้ชม วินาทีนั้นผมตระหนักได้ว่าผมคงต้องวิ่งวิ่งอย่างเดียว อีกนิดอีกนิดอีกนิด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวประตูประตู เปิดไฟรอเลยน้อง ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วปล่อยผมไปเอ้า คุณตาย ไม่ ลูกพี่มันไม่วาบ ชิบหายแล้วทำไงวะ รถวิก อ๋อในคืนที่คืนหนึ่งโอเค อ๋อคืนที่เงียบสงบอยู่ๆก็มีสัตว์ร้ายชื่อว่ารอดวิกโผล่ขึ้นมาแล้วก็ มาเอาวิญญาณของคุณ สรุปคือยังไงเราก็ต้องตายอยู่ดีปะเราไม่สามารถทำอะไรมันได้ใช่ไหมไอตัวรากเน่าอ่ะ เออก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีอยู่นะแบบ ไม่มีอะไรมากรากเน่าอย่างเดียว เฮ้ยแต่ว่าเขาทำดีอยู่นะผมว่าคือผมไม่รู้ว่ามันควรจะต้องทำอะไรหรือยังไงไงคือเมื่อกี้ผมวิ่งไปชนเมาส์ก็คลิกนู่นนี่นั่นแล้วแต่ว่าไอตัวรากเน่ามันก็วิ่งชนผมอยู่ดีผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหรือว่าเกมอาจจะบั๊กก็ได้เพราะเกมนี้เขาทำเป็นเกมแจมไงอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีก็สนุกนะฮะเอาว่าเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาเกมใหม่มาเล่นอีกบ๊ายบายสวัสดีครับ